สำหรับคลิปนี้ผมจะนำข้อมูลข่าวสารการเจรจา 4 ฝ่ายเพื่อยุติสงครามมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน หลังจากที่ผมได้นำข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้ นำเสนอ ในโลกของโซเชียลโลกของออนไลน์ก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องในโลกโซเชียลไทยเนี่ยผิดหวังหลายคนหลายท่านเนี่ยงงแล้วก็มึนตึ๊บไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนใจจดใจจ่ออยู่กับวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงพี่น้อง FC พี่น้องหลายคนหลายท่านพี่น้องในโลกโซเชียลตามเพจตามเฟซต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าภายในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงนี้หากกองกำลังทหารของฝ่ายว้าแดงเนี่ยไม่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ประเทศไทยรับรองได้ว่าเสียงปืนใหญ่เสียงเครื่องบินรบเสียงการทิ้งบอมจะดังกระหึ่มทั่วแนวชายแดนไทยเมียนมาว่าอย่างนั้นนะครับแต่เพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นก็มีข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้หลุดออกมาหลายคนหลายท่านก็เข้ามาสอบถามผมบอกว่าลุงนนท์พี่นนท์ว่าอย่างนั้นข้อมูลข่าวสารที่พี่นนท์หรือว่าลุงนนท์นำเสนอเนี่ย ไปเอาข้อมูลมาจากไหนว่าอย่างนั้นเอาอีกแล้วพี่น้องนะครับข้อมูลดังกล่าวที่ผมไปค้นคว้าและนำมาเสนอให้พี่น้องได้ทราบ เป็นข้อมูลจากสายข่าวทางทหารนั่นก็คือคุณวาสนานานุ่วมนั่นเองเมื่อคืนนะครับในช่วงเวลาประมาณสัก 20 นาฬิกาเศษๆถึง 21 นาฬิกา ก็มีการไลฟ์สดผ่านรายการช่องหนึ่งนะครับบอกว่าทางฝักฝั่งของฝ่ายไทยเนี่ยได้มีการเจรจากับว้าแดงจีนแล้วก็เมียนมาและมีข้อตกลงร่วมกันว่า ให้ทางฝากฝั่งของว้าแดงเนี่ยถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่แต่ว่าทางฝากฝั่งของว้าแดงเนี่ยนะครับเขาก็มีการอ้อนไทยอ้อนจีนอ้อนเมียนมาบอกว่าขอเวลา90 วันว่าอย่างนั้น90 วันก็คือ3 เดือน ถามว่าทำไมต้องขอเวลาถึง90 วันพี่น้อง FC ของผมหลายคนหลายท่านเนี่ยเขาก็งุนงงแล้วก็สงสัยอีกพี่น้อง ทำไมไม่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ในทันทีทันใดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมมาถึงนะครับซึ่งไม่มีข้อมูลข่าวสารจากฝ่ายความมั่นคงของฝ่ายไทยหลุดเล็ดลอดออกมาจะมีเพียงก็ช่องของวาสนานานุ่วมเท่านั้นที่นำข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้ออกมาตีแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยให้กับพี่น้อง FC ได้ฟังกันซึ่งเมื่อค้นพบข้อมูลข่าวสารชิ้นดังกล่าวเนี่ยนะครับผมก็พยายามไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารในหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็น TikTok YouTube ไม่มีข้อมูลเหล่านี้ในสื่อหนังสือพิมพ์ในสื่อโทรทัศน์ก็ไม่มี มีเพียงช่องทางเดียวที่ผมสามารถรับรู้ได้ก็คือช่องของคุณวาสนานานุ่วมซึ่งคุณวาสนานานุ่วมเนี่ยเขาเป็นนักข่าวสายทหารจะเกาะติดข้อมูลข่าวทางทหารเนี่ยมานานแล้วนะครับผมได้ติดตามข้อมูลของคุณวาสนานานุ่วมเนี่ยมาตั้งแต่ที่ เขาเขียนหนังสือเรื่องลับลวงพรางตอนนั้นผมเขียนหนังสือเรื่องนักรบนักฆ่าล่าสังหารและคุณวาสนานานุ่วมเนี่ยเขาก็ได้ทำหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มก็คือลับลวงพรางนะครับหนังสือเล่มนั้นขายดีมากหนังสือของผมนักรบนักฆ่าล่าสังหารก็ขายดีมากจำได้ว่าไปพบกันที่งานวันทหารผ่านศึกที่กรมทหารราบที่ 11 นะครับจากนั้นผมก็เกาะติดข้อมูลข่าวสารของคุณวาสนานานุ่วมเนี่ยตลอดด้วยเหตุนี้ผมจึงมีข้อมูลข่าวสารมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพราะฉะนั้นก็เลยนำข้อมูลเหล่านี้ออกมาพูดมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังช่องของผมอาจจะเป็นช่องเล็กๆที่นำข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้ออกมาแต่ในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมามีเพียงข้อมูลข่าวลือบอกว่ากองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยเขาจะถอนกำลังถอยออกจากแนวเขตพรมแดนไทยแต่ข่าวลือก็คือข่าวลือพี่น้องผมพยายามค้นคว้าข้อมูลข่าวสารต่างๆนานาเพื่อนำข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยมาบอกมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังแต่ว่าพยายามค้นคว้าข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์นะครับตามสื่อหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์เนี่ยมันก็ไม่มีข้อมูลข่าวสารใดๆหลุดเล็ดลอดออกมาจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารแล้วก็ไปพบกับข่าวชิ้นนี้ซึ่ง2คลิปที่ผ่านมาผมก็ได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ามันมีการเจรจาระหว่างไทยจีนว้าแดงแล้วก็เมียนมาได้เล่าไปแล้วแต่คลิปนี้ผมก็เลยนะครับมาคุยกับพี่น้อง FC ของผมเพราะว่าพี่น้อง FC ของผมเนี่ยหลายคนหลายท่านก็รู้สึกผิดหวังถามว่าผิดหวังเรื่องอะไรผิดหวังเพราะว่าแทนที่จะได้ยินเสียงปืนจะได้ยินเสียงระเบิดจะได้ยินเสียงเครื่องบินรบที่มันบินกระหึ่มอยู่เหนือน่านฟ้าบริเวณตะเข็บชายแดนไทยแต่ นะครับตอนนี้ความหวังของพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องของ FC ส่วนหนึ่งก็นะครับมลายไปสิ้นเพราะว่ามันเกิดการเจรจาซะแล้ว ถึงแม้ว่าทางฝั่งของว้าแดงจะขอเวลา 90 วันหรือว่า 3 เดือนแต่ในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง FC ของผมนะครับหลายคนหลายท่านบอกว่ามันน่าจะเป็นข่าวลวงหรือเปล่าว่าอย่างนั้นแต่ข้อมูลที่ผมได้มาแล้วก็เป็นข้อมูลจากสายข่าวทางทหารเนี่ยนะครับรับประกันรับรองได้ว่าไม่พลาดข้อมูลที่ผมนำเสนอให้พี่น้องในโลกโซเชียลได้ทราบเนี่ยนะครับรับรองว่ามันเป็นข้อมูลที่มีที่มามีที่ไปนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วแต่ว่ามันเหลือเวลาอีกเพียง3วันเท่านั้นจะครบเงื่อนเวลาที่กองกำลังทหารว้าแดงเนี่ยนะครับได้ตกลงกับฝ่ายไทยไว้ฝ่ายไทยเนี่ยได้ขีดเส้นตายบอกว่าให้ทางฝั่งของว้าแดงเนี่ยแจ้งว่าภายในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงเนี่ย ว้าแดงเนี่ยจะถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่หรือไม่แต่ในท้ายที่สุดนะครับก็มีข้อมูลข่าวสารหลุดออกมาว่าว้าแดงเนี่ยยอมถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่แน่นอนแต่ขอเวลา3 เดือนไว้อย่างนั้นซึ่งพี่น้องหลายคนหลายท่านเนี่ยนะครับเขาก็คาดหวังว่ากองกำลังทหารของฝ่ายไทยรัฐบาลไทยเนี่ยจะมีคำสั่งให้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปในพื้นที่แต่ว่าวันนี้ฝ่ายความมั่นคงของฝ่ายไทยนะครับก็ได้ปล่อยข่าวชิ้นนี้ให้หลุดออกมานั่นก็หมายความว่า พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยากจะได้ยินเสียงปืนอยากจะเห็นเครื่องบินมันบินว่อนอยู่เหนือน่านฟ้าของฝ่ายไทยก็เป็นอันจบไปหากมันมีข้อมูลข่าวสารใดๆมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันอีกสำหรับคลิปนี้คุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัวการเห็นข้าศึกไหมเพื่อน